สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ กรรมของคนที่ทำกับคุณตอนนี้นะครับ กรรมที่ทำกับคุณตอนนี้เลยนะครับ เขาจะได้รับกรรมยังไงนะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่า เขาที่ทำไม่ดีกับคุณนะนะ คนที่ทำกับคุณนะครับ เขาทำอะไรไว้กับคุณนะครับ เขาทำอะไรกับคุณไว้บ้าง มีการท้าทายนะครับ มีการท้าทาย มีการสบประมาทว่า สิ่งที่คุณอยากจะไป สิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณน่ะเหรอ จะไปถึงนะครับ คุณนะนะ ไปไม่ถึงหรอกนะ มันทำไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเคยลั่นวาจาว่าจะทำมันนะ แล้วก็ถัดมา ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้บอก ไม่ได้พูดให้เขาได้ยินว่าคุณจะทำอะไรบ้างนะครับ เขาก็สบประมาท เขาก็ท้าทายคุณอยู่แล้วว่า โอ้ อย่างคุณนี่ถ้าเป็นจุดเนี้ยคุณคงไปไม่ถึงหรอกมั้งนะครับ เรื่องเรื่องนี้คุณคงทำไม่ได้หรอกมั้งนะครับ เนี่ยท้าทายสบประมาทไว้แล้วนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของเราใช่ไหม แต่เที่ยวมาตัดสินว่า อย่างเธอนะมันไปไม่ถึงหรอก อย่างเธอทำไม่ได้หรอกนะครับ อืม เรื่องของกูป่ะนะครับ ใช่เรื่องของมึงไหมนะครับ เออ นั่นแหละ ตลกดีนะครับ แล้วก็ ถัดมา พยายามจะเอาความเห็นของตัวเองอะเนาะ พยายามจะเอาความเห็นของตัวเอง เอาสิ่งที่ตัวเองมี เอาชุดความรู้ที่ตัวเองมี มาทำให้คุณดูแย่นะครับ มาจัดการคุณนะครับ ฉันเจ๋งกว่านะนะครับ ประมาณว่าตัวเองอะไรเจ๋งกว่าคุณนะ แล้วก็จะเอามากำราบคุณนะครับ เอามาจัดการคุณนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เออ โมโหร้ายใส่คุณ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเจ๋งกว่านะครับ ทำไปทำไมก็ไม่รู้เนาะ ถัดมา ใช้การเจรจานะครับใช้การเจรจาใช้คำพูด มาทำให้คุณ ฟุ้งซ่านมาทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ใช้คำพูดล่อลวงอย่างนั้น ดีจังเลย ดีเนาะถ้าทำได้อย่างเงี้ย กะว่าจะปั่นนะครับประมาณว่าเป็นแนวพูดปั่นนะครับ ให้คุณ ไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ถัดมานะครับ อาจจะมีการลงไม้ลงมือหรืออะไรก็ได้นะ จุดประสงค์ที่ทำอย่างเงี้ยก็คือแย่งชิงสิ่งที่เป็นของคุณนะครับ มีการแย่งชิงสิ่งที่เป็นของคุณนะครับหรือทำอะไรก็ตามเพื่อให้ได้ ของ ที่อยู่กับคุณนะครับ อาจจะเป็นการทำร้ายร่างกายก็ได้นะครับอาจจะเป็นการ ทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การทำร้ายร่างกายเพื่อให้ได้ของ ที่เขาต้องการนะครับ ของที่ว่านั้นมันอยู่กับคุณนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ เล่น กับคุณนะครับเล่นกับคุณเหมือนเป็นตัวตลกนะนะครับ คิดว่าตัวเองเจ๋งกว่าคิดว่าจะ เหยียบหัวอยากคิดว่าจะล้อเล่นอะไรกับคุณก็ได้นะครับนี่คือ คิดว่าเราเป็นอะไรนะครับคิดว่าเราเป็นตัวอะไรคิดว่าคุณเป็นตัวอะไร ถึงได้เข้ามาเล่นอย่างนี้นะครับมาเหยียบหัวเล่นอย่างนี้ ล้อเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพื่อนเล่นเนาะ มันไม่ควรทำนะครับ นี่แหละ สิ่งที่ เขาทำกับคุณไว้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่า กรรมของคนที่เขาทำ แบบนี้กับคุณนะครับ เขาจะได้รับกรรมยังไงนะครับ อะไรที่เอาไปอะ อะไรที่เอาไปจะถูกทวงคืนนะครับ อะไรที่เอาไปจะถูกทวงคืนทั้งหมดเลยนะ ถ้าเขาได้ไปนะ หรือที่คิดว่าได้ไปอ่ะจะถูกทวงคืนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะได้ไปจริงๆหรือคิดว่าเขาได้ คิดว่าเขาชนะนะครับเขาจะถูกทวงคืนทั้งหมดเลยนะ ถัดมา เขาจะ ค้นหา คำว่าเหตุผลให้ชีวิตเขาไม่ได้เลยนะครับชีวิตไหลไปตามอารมณ์นะครับไหลไปตามความ ถือดีของเขาเองอ่ะถือว่าตัวเองเก่งนะครับก็ไหลไปตามความเก่งของตัวเองลำพองของตัวเองนะครับ หาเหตุผล ไม่ได้เลยนะครับไม่มีเหตุผลเลยชีวิตนี้ หาคำว่าเหตุผลในการใช้ชีวิตไม่มีเลยนะครับมีแต่ไหลไปตามอารมณ์ตลอดชีวิต อันตรายนะแบบนี้อันตรายนะใช้ชีวิตตามอารมณ์เนี่ยมันอันตรายมากเลยนะครับ อยากทำอะไรก็ทำคิดจะทำอะไรก็ทำ ถ้าเป็นแค่เรื่องเงิน ก็ดีไปแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นด้วยจะพาชีวิตไปอยู่จุดไหนนะครับ นั่นแหละ อาจจะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มัน มีแต่ ความรุนแรงไหมอาจจะพาชีวิตตัวเองไปอยู่ในจุดที่ มันเป็นคุกไหมอย่างเงี้ยเออ อยากทำอะไรก็ทำตามใจอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ร้ายแรงอยู่นะ นะครับ ถัดมา จัดการปัญหาไม่ได้เลย ภาระความรับผิดชอบจัดการไม่ได้เลยเพราะว่าติดกับดักความ perfect นะครับ คิดว่าตัวเองเก่งนะครับคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ไม่ต้องพัฒนาอะไรแล้วไม่ต้องรับฟังใครแล้วนะครับ ติดกับดักความเก่งของตัวเองนะครับคิดว่าตัวเองเก่งก็เรียบร้อยนะครับ จัดการกับ ปัญหาไม่ได้รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเออ เอากรรมใครกรรมมันนะครับรับไปเองนะครับ ถัดมา คบกับใครไม่ได้ นะคบกับใครไม่ได้เข้าหาใครก็ไม่ได้นะครับ ยังไง เพื่อนฝูงก็ต้องหายหรือตัวเองนั่นแหละเข้าพวกไม่ได้ก็ต้องเดินออกมานะครับนี่คือกรรมของเขานะครับ ไม่มีใครคบไปกันไม่ได้กับพวกพ้องนะครับไปกันไม่ได้กับพวกพ้อง อยู่ตรงนี้ เขา ก็ต้องย้ายจากตรงนี้ ไปสู่อีกที่หนึ่ง คบกับคนกลุ่มนี้เขาก็ต้องได้หนีออกไปคบกับคนกลุ่มใหม่เพราะว่าอยู่ไม่ได้นะครับ ถัดมา มันจบแค่นี้นะครับมันบอกไม่ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นความลับแล้วนะครับ ไพ่ให้รู้แค่นี้นะครับให้รู้แค่นี้ให้รู้เท่าที่รู้แค่นี้นะครับนอกจากนี้ให้รู้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ ให้รู้ไว้ว่าอะไรที่ได้ไป จะถูกทวงคืนแล้วก็ หาเหตุผล ในชีวิตนี้ไม่ได้ไหลไปตามอารมณ์อย่างเดียวจัดการปัญหาไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครคบนะครับ นี่คือ กรรมของคนที่ทำกับคุณไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับมากไปกว่านี้ไพ่ไม่ให้บอกแล้วนะครับ ทีนี้ เรารู้แล้วเนาะว่ากรรมของคนที่ทำกับคุณไว้จะเป็นยังไงเนาะทีนี้เรามา ดูเรื่องของคุณบ้างนะครับว่าไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณนะครับ เออ ไพ่บอกว่า ถ้าอยากได้อะไรอ่ะ ลุยเลยนะ ถ้าอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรอ่ะหาช่องทางเลยนะ หาช่องทางเลยนะครับหาช่องทางเลย วางแผนได้เลยหาช่องทางได้เลยมองหาช่องทางที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ มันอาจจะติดอยู่ที่ขั้นตอนนะมันอาจจะติดอยู่ที่ขั้นตอนว่าต้องทำสิ่งนี้ก่อนถึงจะไปสิ่ง นี้ได้ติดลำดับ ต้องทำขั้นตอนนี้ก่อนถึงจะไปขั้นตอนถัดไปได้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทำไปตามขั้นตอนนั่นแหละนะครับแต่ที่แน่ๆ คุณก็ต้องลงมือทำนะครับ ยังไงยังไงก็ต้องทำอยู่ดีถึงแม้ว่ามันจะมีหลายขั้นตอนแต่ก็ต้องทำอยู่ดีนะครับทำไปเถอะนะครับและสุดท้ายคุณจะได้นะครับจะสมหวังอย่างที่ต้องการนะครับสมหวังอย่างที่ต้องการ ไม่ว่าคุณจะหวังอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สิน เรื่อง หน้าที่การงานเรื่องความสัมพันธ์นะครับยังไงยังไงก็ต้องลงมือนะครับ มองหาช่องทางแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะครับทำไปตามขั้นตอนแล้วสุดท้ายคุณจะได้นะครับ ตามนี้นะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ